มาแล้วจ้ามาแล้ว คอลลาเจน 4กระปุกบ่3แถม1ฉีดแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อแล้ว มันแถมกล่องเช็คมาให้นะ กระปุกบักใหญ่ กระปุกนี่กิน15 มื้อว่าซั่น 2ใส่แว่นขออนุญาตใส่แว่นก่อนโอ๊ยบ่เห็นหู3โทรมาก็ตัดตัวหน้าสายก็ได้ ไม่อย่างนอกเป็นแถมยังมาให้อีก ใจดีแท้ไหมขานี่ อันนี้คือบริษัท ใจดีแท้ เปิดเบิ่งก่อนคืออหยังตื่นเต้นเป็นตาย้านเลยเด้ของแถมของฟรีนี่มักแท้ๆของฟรีนี่ ป้า สิไปฉีดมึงได้เนี่ยโบท็อกบ่ แม่ สิใส่เป็นดิ นี่ แทงมันนี่หลอดสลิงมันนะอันนี้คือสิมันตัว refill เติมโอ้ย ก็คือสิใส่เป็นเนาะบาททีนี้ต้องเข้าไปเบิ่งข้อมูลอีกดิ อันนี้มาหลอกใครอีกแล้ว <laughs> เขายังว่าตรงอยู่ <laughs> อันนี้มาหลอกใครอีกแล้ว อ่ะจ้ะขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆจ้ะของฝากของแถม ของแถมนะจ้ะแถมมา2อย่าง คือกระปุกเช็ค แล้วก็ไอ้นี่คือของแถม ของแถมสั่ง4กระปุกแถมเพิ่นอาจสิบ่แถมทุกคนหรือจังใดกะ ใครสนใจอยากได้กะทักไปเด้อจ้า ก็ไปสอบถามเพิ่นเอาเองเพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้บอกว่าเพิ่น สิ แถมหยังมาแหน่เพิ่นบอกแต่ว่าแถมอันนี้ แต่อันนี้นี่ เพิ่น แถมด้วยความพิศวาสบ่หรือจังใด <laughs> เอาเป็นว่าทดลอง กันจ้าป้ากินได้15 มื้อแม่นๆอยู่บ่มันค่อยสิกินเป็นเดือนบ่กระปุก <laughs> คือใหญ่แท้ ไปแล้วจ้าขอบคุณหลายๆ